มีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากค่ะ คือจากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ย มีการพูดถึงกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่แบบว่าพอได้คุยด้วยแล้วรู้สึกเย็นเย็นเบาๆสบายอย่างบอกไม่ถูกเลยค่ะ มันเกิดจากอะไรกันแน่คะ วันนี้เราลองมาเจาะแนวคิดทางธรรมะที่น่าสนใจจากบทสนทนาถามตอบชุดนี้กันนะคะ
ครับ ก็น่าสนใจจริงๆครับ บทสนทนานี้เท่าที่ดูเป็นการตอบคำถามธรรมะ ท่านจะเน้นไปที่หลักอนัตตาธรรม
อนัตตาธรรม
ใช่ครับ คือความไม่มีตัวตน แล้วก็วิธีการเข้าถึงเนี่ยท่านจะเน้นไปที่การฟังธรรมะ มากกว่าการปฏิบัติแบบที่เราอาจจะคุ้นเคยกันทั่วๆไปนะครับ
น่าสนใจจัง เรามาสกัดประเด็นกันเลยดีกว่าค่ะ คำถามแรกเลย ทำไมคนที่ได้คุยกับสมาชิกกลุ่มที่ว่าเนี่ย ที่เรียกว่าปัญญาวิมุตติทำไมถึงรู้สึกเย็นโล่งสบายขนาดนั้นเลยคะ
อ๋อครับ คือตามที่พระอาจารย์ท่านอธิบายในแหล่งข้อมูลนะครับ ท่านบอกว่ากลุ่มนี้เป็นผู้ที่ฟังธรรมเรื่องอนัตตาเนี่ยจนกระทั่งเกิดสิ่งที่เรียกว่าพุทธภาวะขึ้นมา
พุทธภาวะ
ครับ สภาวะที่แบบรู้ตื่น เบิกบานข้างใน จิตมันเลยมีความบริสุทธิ์ แล้วเหมือนกับว่าความบริสุทธิ์เนี่ยมันแผ่ออกมาเป็นพลังงานอย่างหนึ่ง
ค่ะ
พอคนอื่นเข้าไปใกล้ ๆ หรือมีปฏิสัมพันธ์ด้วยเนี่ย ก็เลยรู้สึกได้ถึงความเบา ความโล่ง ความเย็นสบาย เหมือนได้รับพลังงานดีๆ นั้นไปด้วยนะครับ
โอ้โห เหมือนเป็นพลังงานที่ส่งต่อกันได้จริง ๆ ด้วยนะคะเนี่ย แล้วที่บอกว่าเน้นการฟังธรรม มันต่างจากการนั่งสมาธิแบบที่เราคุ้นเคยกันยังไงคะ แบบต้องนั่งหลับตานิ่ง ๆ อะไรแบบนี้
ตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญที่ท่านชี้เลยนะครับ คือมีการเปรียบเทียบกันระหว่าง การนั่งสมาธิแบบที่เราคุ้นเคยกันเพื่อมุ่งให้จิตสงบแน่วแน่หรือสมถะเนี่ย ซึ่งพระอาจารย์ท่านให้ข้อสังเกตว่าอาจจะเป็นแนวทางที่มีมาก่อนพุทธกาลหรือที่ท่านใช้คำว่าวิชาพราหมณ์ ซึ่งบางทีมันอาจจะนำไปสู่การยึดติดในความสงบได้เหมือนกันนะ
อ๋อ ติดสุขติดสงบอะไรแบบนั้นเหรอคะ
ใช่ครับ อาจจะกลายเป็นอัตตาอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าการน้อมจิตฟังธรรมเรื่องอนัตตาที่ท่านสอนเนี่ย ท่านถือว่าเป็นการเจริญปัญญาหรือวิปัสสนาโดยตรงเลย คือการฟังธรรมเรื่องอนัตตาเนี่ยนะครับ มันคือการฟังเพื่อให้เข้าใจความจริงว่า รูปธรรมคือร่างกายเราเนี่ย กับนามธรรมพวกความคิด อารมณ์ ความจำการรับรู้ต่างๆ
ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ประเดี๋ยวเดียว แล้วมันก็ดับไป มันไม่เที่ยง ไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ของเราจริง ๆ พอจิตมันค่อยๆฟัง ค่อยๆซึมซับ ค่อยๆยอมรับความจริงตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับ มันจะเริ่มคลายความยึดมั่นถือมั่นลงไปเอง แล้วก็นำไปสู่ความรู้แจ้ง หรือพุทธภาวะได้เองโดยไม่ต้องไปเค้นหรือบังคับอะไรมันมาก
ฟังดูเหมือนหัวใจสำคัญคือไม่ใช่การพยายามไปจำหรือไปคิดตาม แต่เป็นการเปิดใจฟัง ให้จิตมันซึมซับแล้วก็เข้าใจไปเอง ตามธรรมชาติจนมันตื่นรู้ขึ้นมาเองเหรอคะ
ใช่เลยครับ ใช่เลย คือแค่เปิดใจฟัง น้อมจิตฟังไปเรื่อยๆ
แล้วถ้าเกิดฟังไปเรื่อยๆ จนเริ่มเห็นแล้วล่ะคะ แบบว่าเห็นการทำงานของสิ่งที่เรียกว่าตัวรู้กับตัวคิด หรือเสียงในหัวเราเนี่ย แบบนี้ถือว่าใกล้ถึงที่สุดหรือยังคะ หรือต้องทำยังไงต่อ
อันนั้นก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ คือเริ่มเห็นตามความเป็นจริงแล้ว แต่พระอาจารย์ท่านก็จะย้ำว่า พอเห็นแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งไปยึดมัน หรืออย่าพยายามจะเข้าไปควบคุมจัดการอะไรมัน
ค่ะ
ให้แค่รู้ทันว่า อ๋อ อันนี้ความคิดนะ อันนี้ตัวรู้นะ ทั้งสองอย่างเนี่ยมันก็เป็นแค่อาการของจิตเหมือนกัน เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา หน้าที่ของเราคือแค่เข้าใจ แล้วก็ปล่อยให้จิตมันเห็นตามธรรมชาติของมันไปเรื่อยๆ
ค่ะ
พอถึงจุดที่มันเหมาะสม จิตมันจะคลายความยึดถือลงไปได้เอง จนอาจจะถึงสภาวะที่ท่านเรียกว่า ขันธ์ห้าแตกละเอียด คือความยึดมั่นในกายในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย มันสลายความยึดตรงนั้นไปเองเลย
เข้าใจแล้วค่ะ คือแค่ดู รู้ทัน แล้วก็ปล่อยวาง ไม่ต้องพยายามทำอะไรกับมันเป็นพิเศษ แล้วคำว่า วิชารู้แจ้งจิต ที่ท่านใช้บ่อยๆ นี่คืออะไรคะ มันต่างจากคำว่าปฏิบัติธรรมยังไงเอ่ย
ท่านใช้คำนี้แทนคำว่าปฏิบัติธรรมหรือบรรลุธรรม เพื่อให้มันชัดเจนขึ้นนะครับว่าเป้าหมายจริงๆ คือการทำความเข้าใจธรรมชาติของจิตของเราเองนี่แหละ ให้มันแจ่มแจ้ง
เข้าใจจิตตัวเอง
ใช่ครับ มีอุปมาที่ท่านใช้แล้วเห็นภาพดีมากเลยนะครับ ท่านเปรียบว่าจิตเดิมแท้ของเราเนี่ยเหมือนหยดน้ำใสๆเลย บริสุทธิ์มากๆ
ค่ะ
แต่เพราะความไม่รู้หรืออวิชชาเนี่ยมันเลยหลงลืมตัวเอง แล้วก็ไปยึดติดกับภาชนะต่างๆ
ภาชนะ
ครับ ภาชนะก็คือร่างกายเรา ความคิดเรา อารมณ์เรา รูปนามทั้งหลายเนี่ย แล้วก็ไปหลงคิดว่าไอ้ภาชนะเนี่ยคือตัวเรา
อ๋อ
ดังนั้นวิชารู้แจ้งจิตเนี่ยก็คือกระบวนการที่ทำให้หยดน้ำใสๆหรือจิตของเราเนี่ยมันตระหนักรู้ถึงธรรมชาติเดิมแท้ของตัวเอง ว่าจริงๆ แล้วมันใส มันบริสุทธิ์ มันเป็นอิสระ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับภาชนะเหล่านั้นเลย
เป็นอุปมาที่เข้าใจง่ายมากเลยค่ะ แล้วก็ยังมีอีกอุปมาหนึ่งเรื่องเปลือกกับพีแก่น อันนี้ท่านหมายถึงอะไรเหรอคะ
อันนี้ก็ใช้อธิบายลำดับความเข้าใจธรรมะได้ดีครับ ท่านอุปมาธรรมะเหมือนต้นไม้หรือผลไม้ก็ได้ เช่น ทุเรียน มี3ส่วนนะ
ค่ะ ทุเรียน <laughs>
ครับ เปลือกก็เปรียบเหมือนกับการที่เรายังให้ความสำคัญ หรือยึดติดอยู่กับเรื่องร่างกาย หรือการปฏิบัติที่เน้นแต่เรื่องกายภายนอกเป็นหลัก
อืม
ส่วนกระพี้หรือเนื้อทุเรียนเนี่ยก็เปรียบเหมือนการที่เรามาข้องติดอยู่กับเรื่องนามธรรมแทน เช่น ความคิดอารมณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการติดอยู่ในความสงบ หรือพยายามจะหนีอารมณ์ไม่ดีไปหาแต่อารมณ์ดีๆ อะไรแบบนี้
ค่ะ
ส่วนแก่นแท้จริง ๆ เลยเนี่ยก็คือหลักอนัตตาธรรมนั่นแหละครับ คือการรู้แจ้งว่าทั้งรูปธรรม เปลือกและนามธรรมกับพีเนื้อเนี่ย มันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงเลย จิตที่มันบริสุทธิ์ไม่ยึดถืออะไรเลยต่างหากคือแก่นแท้ เพราะฉะนั้นคำสอนที่เข้าถึงแก่นเนี่ยมันก็จะเรียบง่าย ตรงไปตรงมา ชี้ไปที่ความจริงตรงนี้เลย
ชัดเจนมากค่ะ
แล้วท่านก็ยังกล่าวถึงเจตนาในการสอนหรือการเผยแผ่ธรรมะนี้ด้วยนะครับว่าเป็นการมอบองค์ความรู้สูงสุดคือเรื่องอนัตตาธรรมเนี่ยเพื่อช่วยเหลือให้สรรพสัตว์หรือทุกๆ ดวงจิตเนี่ยได้พ้นจากความทุกข์ในวัฏสงสาร เป็นการสื่อสารจากจิตสู่จิตจริง ๆ
โอ้โห ฟังดูยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ สรุปแล้วนะคะ หัวใจสำคัญจากบทสนทนาธรรมชุดนี้ ก็คือการเข้าถึงความจริงเรื่องอนัตตา ความไม่มีตัวตน ผ่านการเปิดใจฟังธรรมอย่างถูกวิธี ซึ่งจะทำให้จิตค่อยๆ คลายความยึดมั่นถือมั่นลงไปเอง แล้วก็ตระหนักรู้ถึงธรรมชาติเดิมแท้ของตัวเอง ที่จริง ๆ แล้วมันบริสุทธิ์และเป็นอิสระอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ โดยที่ไม่ต้องไปพยายามสร้างอะไรใหม่ หรือไปพยายามทำอะไรให้มันยากเลย ซึ่งมันก็น่าคิดต่อนะครับว่า ถ้าธรรมชาติแท้ๆของจิตเรามันบริสุทธิ์ผ่องใส เป็นอิสระอยู่แล้วเนี่ย บางทีการปฏิบัติ หรือการเดินทางที่เราพูดกันเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่การวิ่งไล่ตามหาสิ่งใหม่ ๆ ที่เรายังไม่มี
ค่ะ
แต่อาจจะเป็นแค่การหันกลับมารู้จัก มายอมรับสิ่งที่มันเป็นอยู่แล้วณปัจจุบันขณะ แค่เราต้องค่อยๆ ละวางความเข้าใจผิด ความยึดถือต่างๆ ที่เราไปสร้างไปปรุงแต่งมันขึ้นมาเอง
อืม
บางครั้งการไม่พยายาม หรือการปล่อยวางความพยายามที่มันผิดทาง ผิดฟ้าผิดตัวเนี่ย อาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่นำไปสู่ความเข้าใจที่แท้จริงก็ได้นะครับ ใครจะรู้